สวัสดีครับ วันนี้มา ทำ ขาตั้งกล้องใหม่ครับ ตั้งกล้องใหม่ ใช้สามขาครับ ของเก่าก็ สี่ขามันอ่อนเกินไปครับเนี่ย อ่อน อ่อนเกินไป นะครับมาทำใหม่ครับ ขาสั้น ขาสั้นและทนด้วยครับ ขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ ทำให้ดูครับนะครับประกอบเสร็จแล้วครับมาดู นี่ยางรัดไว้เฉยๆ ทากาวแล้วครับเนี่ย ทากาวเรียบร้อยแล้วติดไว้เนี่ย ทากาวไว้เรียบร้อยแล้วขาก็เนี่ย แบบเนี้ยตั้งได้ครับแข็งด้วย แข็งด้วย อันนี้ของเก่า ที่เอามาเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่ นี่ครับไม้เซลฟี่เก่า หมุนได้เนี่ย ใช้ใช้ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้เอาไว้จับเฉยๆ ถ้าจะใช้ฝั่งนี้ก็ได้ ล็อกไว้เนี่ยโทรศัพท์ ความยาวของโทรศัพท์ใช้เฉพาะความยาว เครื่องต่อเครื่องครับเครื่องนี้มันใหญ่จอใหญ่ จอใหญ่ใช้ใหญ่ ไม่ได้ใช้ทุกขนาด ถ้าจะใช้ทุกขนาดก็ ทำแบบ ใหม่ครับ อันนี้แบบ แบบเฉพาะเครื่องครับ เครื่อง ความกว้างของเครื่องเนี่ยความกว้างของเครื่อง ความยาวความยาวไม่จำกัดเนี่ยใช้ความกว้างของเครื่อง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ใช้ความยาวของของเครื่องโทรศัพท์ แล้วความกว้างของโทรศัพท์ฝั่งนี้ ใช้ได้ งอได้ครับ เนี่ยงอได้ ปรับได้ เอาฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ ใส่ขนาดตั้งอันนี้แบบตั้งก็ได้ ฝั่งนี้แบบตั้งก็ได้ หมุนหมุนได้ครับเนี่ย หมุนได้ หมุนได้เนี่ยหมุนได้แต่ฝั่งนี้ ใช้เฉพาะแค่ด้านเดียว แน่นอนอย่างเดียวเนี่ย ไม่ใช่ตั้งอย่างนี้ แบบใหม่นี่ก็ ทนดีครับเนี่ย ทนดีครับเนี่ย ได้ นี่ตรงกลางเนี่ยหมุนหมุนได้เพราะอะไรต้องใส่น็อตครับเนี่ยน็อตเกลียว น็อตเนี่ย เกลียว แล้วตรงนี้จะหมุนได้ ได้ ใช้แนวนอนแนวนอนถ่าย แนวตั้งก็ถ่ายได้เนี่ยอ่า เฉพาะเครื่องโทรศัพท์ แข็งดีครับเนี่ย สามขาถ้าสี่ขาเนี่ยโยกโยกโยกตั้งแล้วครับก็ไม่แน่นอนครับ ไม่ <laughs> แน่นอนทากาวเม็ดชิดเลยเนี่ย ใช้เฉพาะในบ้านพอเนี่ย อันนี้เวลาไปถ่าย คลิปถ่ายอะไรก็เอาไปวางได้แต่มัน อันนี้ ความกว้าง ในพื้นนี่ก็แคบไปครับ ถ้าจะเพิ่มให้กว้างกว้างขนาดนี้ก็ได้ กว้างถึงเนี้ย อันนี้มันหุบไป แค่นี้ตั้งได้ เหมือนกันครับ กดกดงอได้ เนี่ย จับง่ายครับแน่นแน่นดีถอดเข้าถอดออก เนี่ยถอดเข้าถอดออกได้ว่างๆมาทำเล่นครับทำดู นี่ก็ใส่น็อตครับ ใส่น็อต เกลียวหมุน เวลาพัง ก็ทำทำใหม่ได้ครับยากที่จะพังครับเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ไปทุบอะไร มันมันไม่ผุครับ ขนาดท่อ พี วี ซี อันนี้รูรูนี้ก็เจาะไว้เพื่อจะมัดเชือก มัดเชือก เพื่อไว้ เราจะร้อยเชือกไว้ เวลาเราจับอะไรก็กลัวมันหลุดมือร่วง เราต้องเอาเชือกเนี่ยช่วยเนี่ยเอาร้อยเชือกตรงนี้ มาคล้องมือคล้องแขนก็ได้ หรือสะพายก็ได้เชือก เชือก สะพายไป ต้องร้อยเชือกเนี่ยรูเนี่ย วัดระดับการเจาะรูก็เนี่ยเนี่ยขนาดนี้นะครับ หนับขาเนี่ยแหละครับเนี่ย ลงไปก็เนี่ย ถึงถึงเนี้ย จำกัดของ ขาตั้งกล้อง เจาะรูก็ขนาดนี้เอาไว้ร้อยเชือกเพื่อจะแขวนได้ เวลาเราไม่ได้ใช้ก็แขวนแขวนห้อยไว้ได้ เวลาเอาไปถ่ายก็สะพายได้ครับถ้าจะร้อยเชือกตรงเนี้ยเจาะรูไว้ สะพายได้ เวลาไป ดักกุ้งดักหนูดักอะไรเวลาไปหากินอะไรก็ห้อยได้ครับ แน่นดีครับเนี่ย อันนี้ก็ทากาวไว้แล้ว แต่มัดยางไว้เฉยเพื่อจะเลื่อน เลื่อนมาเนี่ย จะล็อกให้แน่นกว่าเดิมเนี่ยเลื่อนมาเนี่ย แน่นถอดยากมันไม่หลุด โทรศัพท์เราไม่ตกน้ำกล้องเราไม่ตกน้ำเนี่ยแล้ว เนี่ย ทำง่ายครับ ทำใช้เอง เอาแบบอย่างไปทำได้ครับ เราไม่ได้ทำแบบแบบ ยืดได้หดได้เราไม่ได้ใช้ทำแบบนั้น อันนี้ใช้เฉพาะเครื่องเครื่องใหญ่ก็ทำใหญ่เครื่องเล็กก็ทำเล็ก ความกว้างความยาว แนวนอนก็ถ่าย YouTube แนวตั้งก็ถ่าย TikTok ไป ก็ประมาณนี้แหละครับ มี อะไรดีๆมาทำก็ทำแบบนี้แหละครับของเก่า ที่แรกทำโอ้บิดบิดเบี้ยวอย่างนี้แหละครับก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยน แต่ก่อนเราทำไม่เป็นไงเนี่ย ทำเป็นแต่มันบิดเบี้ยวไปหน่อยเนี่ยเจาะรูไม่ตรงกันแต่มันเบี้ยวแล้วลนไฟเนี่ยมันเบี้ยวไหมเห็นว่ามันเบี้ยว แล้วทำใหม่ก็วัด ความกว้างความยาวเนี่ยได้สวยงาม ทำแบบนี้แหละครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยครับจะแจ้งเตือนรับชมคลิปต่อไป ขนาด จับเหมาะมือครับความ ที่จับเนี่ยแค่เหมาะมือพอไม่ต้องใช้ยาว เนี่ยแค่เหมาะมือพอเหมาะมือแล้วเพิ่มกับขาอีกความสูงของขามันขาตั้ง ก็พอดี วางนะครับ ถ้าอันนี้มันเบา ถ้าจะเพิ่มความหนักก็หนักหน่วงก็ เอาอะไรเอาปูน เอาปูนมายัดอัดรูตรงนี้ก็ได้เพื่อจะเพิ่มน้ำหนัก เพิ่มน้ำหนักให้ขาตั้ง ให้ขาตั้งเนี่ยก็ ให้มันหนัก จะไม่ได้ไม่ดิ้นลมพัดไม่ล้ม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนขาตั้งกล้องใหม่ สวัสดีครับ